ตำปลาจ้ะพี่น้องมาเด้อมาเด้อตำปลา นี่ค่ะ
ไม่เอาเลยของย่าง
โรยโรยมันจะตักใส่ถุงตักเลยพี่คุณตักเลย สั่งได้นะคะทุกคน น้ำลายไหล <laughs> สั่งได้
ใช่ไหม เดี๋ยวไปชิมบ้านทีเดียว
เดี๋ยวไปชิมที่บ้านใส่ถุงนะคะกินที่บ้าน
อืม
เอาอะไรบ้างยังไงน้ำตกกับลุงเนี่ย
ได้อันนี้มั้ง
เอาเอาตะโก้อันหนึ่ง ถือเอานู่นน่ะ
แม่ขนมจีนเหรอ
มีขนมนำด้วยค่ะ
นะ
ขนมจีนมีแล้วลูกลอดช่องพี่น้องค่ะ กล้วยหวีเท่าใดเนาะค่ะ หวีจักบาทกล้วย
เดี๋ยวปิดเอายี่สิบบาทนี่
เอาให้หนูเด้อหวีหนึ่ง พี่น้องมากินน้ำกันเอาบ่ปิ้งปลาก็มีได้อเนี่ย
รอเท่าไหร่คะ
ปลาดุกย่างไก่ย่างเนาะค่ะเนาะ แหนมค่ะเบิดแล้วทุกคนเบิดแล้ว สั่งได้นะคะลาบก้อยนะคะน้ำตก
อันนี้ปลาครับ
ปลาตะเพียน
เอา ของเราเข้าไป
พี่น้องมาเด้อนี่นี่นี่ใส่จานแล้ว
ไปไม่หม้อ
โอ้ยไม่แมวยังเนาะเอ้ยมันก็ตัวแต่ตัว
ไฟใหม่หมอเพิ่นนะ
แกงให้มันเป็นขัว
น้ำตกเออ มาพี่น้องมานี่พักเพิ่นให้มาจานบักใหญ่หนึ่ง
น้ำเต็มหม้อยังก็สิมาว่าใหม่หมอเฮ้ย
กินน้ำกันจ้า ก็จะแกงผักหวานใส่ปลาทูพี่น้องฝีมือตาดอน มาเด้อครบแล้วครบสุดแล้ว ก็สิได้กิน เดี๋ยวคนข้างๆสิโมโหแล้วบัดนี้ อ่าไม่อยากหรอกกินเลย
ส้มตำ
ผักกับพี่น้องมามาเด้อข้าวเที่ยง มากินแซ่บๆ
พักนี่มันคืองามขนาดนี้ นะพา เราไปร้าน
มีเม็ดกระถินเนาะทุกคนเนาะนี่แหละค่ะ หมูยอ นี่ หลายอย่างพี่น้องเพิ่นใส่ให้ ปูพี่น้อง
ที่กินอยู่กับหูมดบ้านมดสองอยู่
ท้ายด้วยตะโก้นะคะทุกคนนี่ค่ะ ตะโก้ยี่สิบบาทนะคะทุกคน กล้วยก็กินไปแล้วนะคะ
ดึงไม่ขึ้น
กล้วยน้ำว้าหวีเล็กๆทุกคนยี่สิบบาท นี่ค่ะ
ถูกมาก
หวีเล็กๆน้อยๆค่ะ คลิปนี้เราก็ไว้แค่นี้ก่อนฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจนำแน่เด้อจ้าลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า